อันอยากเห็นสันเด้
จะเห็นยัง
แฟนคลับเรียกร้องมาหลาย
ว่า
เมียหลวงโค้งปืนนั่นไหม
ป้า
ได้บ่ได้บ่ได้บ่
มันกับที่สุดแล้วเนาะเราจะอะไร
แหละ
เราจะมาขึ้นกันค่ะ
เฮ้ย
มีแต่คนว่ามันหนาคือไม้พัชรี
เจ้าไปเบิ่ง TikTok ให้บ่
เห็นเบิง
เออนั่นละจะเห็นบ่คอมเมนต์
เห็น
ว่าจังไหนแน่จะว่า
เขาบอกว่ามีแต่ก็คนว่าคือหนาไม่พัชรีพะนะ
เวอร์ใหม่พัชรีเวอร์ชั่นผอมพอนะ
ในที่สุดเราก็มาเจอกัน
เออ ฝากหนึ่งงานเพลง
เอ้ย
นี่
เออ
ฉันไม่คิดว่าจะไม่เหมือนนะพี่คะ
นี่แต่เมื่อตื่นตอนเนี่ย
หนาขึ้นกับพ่อยังไม่ต้องคือ
เอาติดหนาคือซื้อหนาคือโอเคโอเคเอา
หนาขึ้น
อีแหลมันก็ดีใจอยู่เด้กูว่าเย็นไม่นักใจแห้งอย่างนี้
ต่อจากนี้ไป
อ่า
เราสองคนโฟร์มดเราจะแม็กซ์
เนี่ยเดี๋ยวผู้ใดก่อน
เดี๋ยว สองคนเดี๋ยวก่อน
เราจะแม็กซ์
สองคนซื้อหยังก่อน
ซื้อหยังก่อน
โฟร์มด
โอ
โอ้ยอย่ามาโป้รโมทเถอะ
ย
กู
กูว่ามันนมบูดโรงเรียน
มันบ่เป็นโปรโมทกูสังหรณ์มึงแล้ว
อ่ะมาเป็นโฟร์มดกันไหน
จ็อบแอดจอยครับ
เป็นยัง
นิวจิ๋ว
โอ้นิวจิ๋วไผเป็นนิว
แหละ
ไผเป็นจิ๋ว
นี่
เดี๋ยวมานิ้วจิ๋วต่อเอาจังสีจ้าที่คือที่สุดใส่เครื่อง
เออ เออ อืม
Job and Joy
โอ้
แมน
เราสองคนจะ battle กัน ให้แหล่ร้องก่อนแล้วใหม่จะร้องตามเราสองคน
แล้วเราจะ แม็ก
battle กัน
ซ์กัน
เนี่ย เบิ่งศิลปินในทีมงานทุกข่อย มันเป็นธรรมดาได้เนี่ย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่โพสคือกันแม่เตะขึ้น
เอาแม่เอาแม่เนี่ยอย่ายอมแม่เออนี่
เออ
โอ้ย เออเอาสิ เอาแล้วปืนกูให้ ยิงมาเลย ว้าว
สายอันนี้ไว้สิบาทตากู
สู้เขาแล้วสู้เขา
ระยะ5 เมตรฉันว่าจะเล็งว่าผ่านถ้ามออยากจะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิง
ห้องห้องลูกห้อง
เดี๋ยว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 
สู้
มันหยังอีกบันสัว มันเป็นน้ำหยัง
สงสัยไม่เป็นน้ำไม้ว่ะ
มันเป็นหยังวะมันบ่ถึงที่นะ
เออมัน แหละแหละออกไป
มันบ่ฟังบ่รู้เรื่องไม่บ่ดีหรือเปล่าเสีย
เออเอาไม่เดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเออเอา มากัน
กับผลงานเพลงเมียหลวงควงปืน
มีเนี่ย
เฮ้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 
กับสองศิลปินสาวโอ้โห
เป็นแต่ปวดเห็นข้อเว้ย
มีพัชไลกับไหลไปละแม่ ฮิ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 
ระยะ5 เมตรฉันว่าจะเล็งว่าผ่านถ้ามออยากจะตา
เดี๋ยว
มันหยังอีกอย่างนี้ไหม
เป็นน้ำไหมบ่เนาะ
มันเป็นหยัง
มันเป็นน้ำไม้วะ
มันเป็นน้ำไหมมันเป็นอย่างไรมันแหบๆบ่
ไม้ตัวนี้มันว่าสีแดงนี่
ใส่ไฟเทศบ้างล่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มันก็ดังดีด้วยล่ะ
ฮัลโหลเอาลองเขาข่อยไปบ้างเอา
เออเอาของเจ้าเบิ้ง
เขาข่อยดังดีเด้อนั่น
เออ
ไม่เส้นพุ่น
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ ตั้งแต่กี่บ่ได้จ่ายเพิ่นน่ะ
เอาซ่อนดีล่าด้วยวะ
เฮ้ ฮิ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 อ่ะ เอาโอ้โหโอ้
ระยะ5 เมตรฉันว่าจะเล็ง
เดี๋ยว
มันเป็นจังได
ระยะ5 เมตร
เอ้ยก็ไม่ดีไม่เส้นยางดีหมดเนี่ย
ระยะ5 เมตรโอ้เอาของข่อยเอาของข่อย
เอาของเจ้าเอาของเจ้า
ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาด
เออได้
นี่เอาอันนี้
ขึ้นไล่ขึ้นไล่
เปลี่ยนไม่เห็นมันเบิ่งเทียมันลองดีขึ้น
มา
นี่
เฮ้ ฮิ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 โอ้โหสะบัดผมเฮ้เฮ้เฮ้
ระยะ5 เมตรฉันว่าจะเล็งว่าผ่า
กูว่ามันเป็นย้อนไม่หรอล่ะ
เออ
มันเป็นย้อนมันนี่ล่ะ
มันเป็นจังสั้นตัว
มันเป็นยังสี่ตี
มันเป็นจังสั้นมันเป็นคนปกติ
จะบ่เห็นตีมันเลี้ยวโค้งขึ้นสูงเนี่ย
โอ้ย ก็บ่บอกข่อยแต่ที่แรกข่อยละเข้าใจว่าเป็นน้ำไม้
จากกับว่าปากก่อนมันสับโค้งไม่มาสูงเนาะ
โอ้ย เออ
ปากมันงิกคิ้วจากกับบ่เบิ่งเนาะ
เขาเป็นมาปากงี้คิ้วตีกูอยากเห็นย่ำกินก๋วยเตี๋ยวหูด
เอา แสดงว่ามันไม่ได้เป็นน้ำไหม
มันเป็นก็ปากงิกคิ้ว
เอาโอเคโอเคสัตว์ไปมันสิพ่อจบเพลงนี่
เออ
มาเฮ้ สุดยอด สาวเสียงแหง แหลไปละมา
บอกไม่กล้าแหกคอเนาะ
สาวเสียงเขียดแย่แหลไปละมาสัตัว
ระยะ5 เมตรฉันว่าจะเล็งว่าผ่าถ้าบ่อยากจะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชูในผัวของคอยก็น่าจะรู้อยู่ระวังเป็นศพนะหนู และเตือนแล้วเด้อพี่ใหม่ค่ะ
พูดนะ
อย่าให้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ชื่อว่าการตายเป็นการพักผ่อนเงินเรือบักเท่าอาปีกับนางชนีขี้เหอะโอเคถ้าเจ้าอยากเจอ เดี๋ยวสิจ้าสักบัง
เป็นตอนยิ่งไว้อีนี่
ก็อยากจะปล่อยให้มันมาโซน้ำลาแต่มันไม่อยากฉันเลยโ
เฮ้ เฮ้ บัวล่ะ
อู้ยั่วมากว้า
โอ้ยไม่ต้องสุดก็ได้ไม่ต้อง
อ้
ว
สุด
คนละใจเอามันคนละรุ่นอยากมุนอยากสิกัดให้ มาต้องห่วง
เมียลวงควงปืนจะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มีการตายมันอดมาไว้แล้วเด้ออยากเจอเดียวใจต้องการลูกปืนสักนัดไม่พวกเล่นชู้ก็รู้ว่าเขาไม่เมียยังมาทำนิสัยเสียมาอ่อยมาเฟียเดี๋ยวสิเจอ ลูกปืน คุณสั่งไง
อันนี้คือท่าแอปเปิลนะครับผม
อันนี้คือหางเครื่องขาหนึ่ง
ก็อยากสิปล่อยอัน
เลยสูด
อยู่คนละใส่เอามันคนละลุ่นอยากมุนเดี๋ยวสิจัดให้ ว่าต้องห่ว
เอาไป
ง
เมียหลวงควงปืนจะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มีการตายมันอดมาไหวแล้วเนอะอยากเจอเดียวกันต้องการลูกปืนสักนัดไม่พวงเล่นอยู่ก็รู้ว่าเขามีเมียยังมาทำนิสัยเสียมาอายมาปี เมียหลวงควงปืนจะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มีการตายมันอดมาไหวแล้วเนอะอยากเจอเดียวกันต้องการลูกปืนสักนัดไม่พวงเล่นอยู่ก็ลืมคำ โอ้
มาอ่อยมาเป็นเดี๋ยวสิเจอ ลูกปื
ก็ยังว่าเราจะแบกคนกันจะแบกคนกัน
น อ่ะโอเคโอ
ฉันลองนะฉันจะโยนมาให้เธอ
เธอก็ไม่โยนมาสักทีนะ
เธอก็ไม่รอรับเลยอ่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
โมเมนต์กูสิ
สวดสวดพี่น้อง
โมเมนต์อีเหลียสิเดี๋ยวนี้จากบ้านฟ้าปีนอีดีประมาณนี้
เป็นหยัง
มันสิไปอยู่ทำไมปัสสลีกูว่าเดี๋ยวนี้
ไป อยู่นะข่อยอีหลีข่อยเอาซ่าข่อยขอ
อ้าวกูสิของไงเถอะ
ข่อยพร้อมโอนนั่นนี่ซีเอฟ
อีดีบอ
เย้ย เจ้าสิขอไปหยัง
ขอไปเป็นแฝดนี่นะ
ขอไปบูซ่า
ขอไปเป็นแฟน
ขอเขาเป็นแฝด
เอาสิ
พร้อมซีเอฟ
ข้าเจ้าอยากได้อีแหล่ไว้ เปลี่ยนผิดตุกไว้ซะ คอยก็อยากได้คือกันตุ๊กปุ๊กเป็ดตา
บ้านข่อยจั่วข่อยเสียหล่อสีแล้วเด็ดน่ะ
ว้าย
จั่วแล้วสิตกหมุนม้น
เออ
หนีดำก่อยเนาะ
เออ
นี่ดำบ่เอ่ย
อันนี้ก็
ฮะ
นี่ดำบ่
ดำแต่ตัว
น้องกับดำคือกันว้าว
เออ
หีกันคือกัน สวรรค์โปรด
โอ้ยมันคือกะลีพ่อกันแถววันนี้
สวรรค์โปรดด้วยนะ อยากเอาไหมนะ
กูว่าไม่กะลีพอกันอยุสวิตเอาลง
เอ้าหน้ากันคล้ายกันหีกันยังดำคือกัน
เออ เออ เหม็นบ่เฮ้ยเหม็นบ่
ก็ตุนิดนึง
คือกันบ่คือกันบ่
บ่คือกันปันใด
อ่ะบ่
เอา
คือของฉันนี่คือเหม็นเลย
ของอีตุ๊ตุเขานั่นเหม็นเลย
ฮะ
ว่า
มันคือการกับไก่เคี่ยงเหรอวะ
เออ โอ้ย
อยากไปอยู่ทำไมพัสลีบ่
ก็อยากนะคะ
หัวใจนิสัยบ่ดีลองหน่อยบ่
หัวใจ
บ่แมนบ่แมนเดี๋ยวสิบอก
บ่ของมาไหนของมาไหน
เดี๋ยวสิบอก ผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของใหม่พัชรีหัวใจนิสัยบ่ดี จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งกะยังขึ้นหอด
ยังจำเงา
เดี๋ยว
ตลอด
จากเป็นอีหยัง
สา
เดี๋ยว
อีหามึงกันประเภทตายออกละไทย
มึงฟังเขาก่อนแน่
มึงสิอยากจำไปตลอดที่อย่าง
จากเป็นอีหยัง
โอ้ย
สาเป็นอีหยัง
บอ จาก
สา
บอ จาก
สา
บ ก็ยังว่าจาก
จ้าก็คือมาบอก
เออแม่นี่ก็เล่าได้อยู่แม่ มา จากเป็นอีหยัง
โมหูคือกันบ่ได้เป็นหยังใครก็บ่เป็น
ก็ได้ถามไม่ร้องเพลง
ว่าจักเป็นหยัง
เออจากเป็นอีหยัง
จ้า
บอ จากนี่คือเอาลิ้นขึ้นไปทั้งเทิงแล้วก็เอาลงมั้งหลัง
โอ๊ย จะกับว่าปากมาพูดหนังเหมือนนั่นนะ
ช่วยด้วยช่วยหน่อย
ช่วยจะได้แต่ข่อยไปหามันยังครบข่อยอยู่บ่เศร้าอยู่
มันเริ่มศูนย์อ่ะได้นั่น
จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งก็ยังคือทอด
ยังใจให้ยกกอดแม้สิกอดบ่ได้
ไม่เพ่งกูอยู่ติ
เก่า
เจ้า เออหมอลำอัจฉริยะตัวนั้น
ต่อลองต่อลองต่อ
มาเจ็บคักแท้หัวใจดวงนี้มันไม่ดาบจำมันโดนซ้ำๆมัน
มึงไปฟังมาจากแผ่นไหนวะ
มึงลองเพลงกูไหนแหละ กูก็บอกคุณเพลงนี้
นิสัยบ่ดี
นิสัยบ่ดียังไง
หัวใจดวงนี้ไม่ดาบจำเหมือนโดนซ้ำๆและสะใจ กับหัวใจมันบ่ดี
มันแมนอยู่ของเจ้านิสัยบ่ดีของอีนิสัยอัปปี มันคนละเพลงกันละคอยว่านี่
อัจฉริยะบุคคล
เศร้าเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เออเออ
โอ้จะมาให้ข่อยมาเล่นอีหยังบัว
เออเป็นอย่าง
เสียมาเล่นอีหยังเนี่ย
เออ
ข่อยเป็นหอดศิลปินรับเชิญแหม่
เอาเตี้ยเตี้ยเตี้ยเออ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 
แบบนี้ข่อยบ่ยอมนะนี่
เออจะเสียใจ
ไปใส่ไปใส่กับให้แต่ต้องข่อยเป็นตัวโกงให้ถ้าข่อยเป็นตัวลายให้ถ้าข่อยเป็นอันนี้อันนั่นเว้ย
เจ้าสิเป็นหยัง
ให้ข่อยเป็นตัวตลกได้จังไหน
เออ
เจ้าอยากเป็นหยังมันนี่
ตอนนี้ข่อยเอาเงินยัดเอนุช้าแล้ว10,000ข่อยต้องได้เป็นนางเอกมื้อนี้
อ๋อ
บ่ได้ค่ะ
เออเอา
ไปหยัง
ข่อยกับบ่ยอมคือกัน
ไปหยัง
อีพี่มาจะไปกี่ขา
อีพี่มาหันน่ะ
อีพี่มาจะไปกี่ขา
เออ
อีพี่ก็ไปกระเด็นเป็นหางเครื่อง
เออ
อีพี่ก็ไปก็เป็นตลก
เออ
ข่อยกับบ่ยอมข่อยขายหน้ามากข่อยก็ยัดแล้วคือกัน
เออ
เธอจะเป็นหยังเธอจะเป็นหยัง
ข่อยก็เป็นนางเอกคือกัน
เอ อ ถ้าคือว่าโตเบาแบบนี้แล้วโตอยากไม่เลิกกับพ่อเป็นบอฮัทเลยฮะ ปาดโถแล้วครับเอาไว้เป็นยังไงวะ ปาดโถแล้วครับ ที่ไหน ฉันเป็นแม่ไม่ใช่จะมายอมเด็ดขาดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปเล่นยุค
เดี๋ยว สุขว่าอยากจะเป็นนางเอก
สุคือลายเทวัน
สุขตีกันทวนทวนบัดนี้
นางเอกเขาต้องเคียมเคียม
เออ
ไอ้ก็เลยลาอยากเป็นนางเอก
เอาแมนบ่อองซี่ ยัดเอเท่าไดก่อ
20,000
20,000ยัดก็ตามสร้างบังเอิญบ่ได้เขียนบทเพียเพียยัดเพียโอ้ยไม่ ป้าอาจสิไปทวนบทนางเอกให้ป้า
อย่า มึงหุ่มว่ายัดเอไปเท่าใดยัดเอไปเท่าใด มึงหันยัดเอไปเท่าใดเป็นนางเอกนั่น
10,000
ไอ้ก้อน
ไอเอ
ฮะยังกินอีกบัดนี้
ไอ้ก้อน
ฮะ
ได้ยินหลงหมอค่ะ
ฮะ
ไอ้ก้อน
ฮะ
คือปากเหม็นไอ้เกิน ก็ว่าอยู่คือบอกปากเมื่อกี้ มันแล้วเดี๋ยวเราไปบอกยุคโคเอกกับหมุนแล้ว
โอ้ย
มึงอยากเป็นอย่าง
ก็อยาก
อยากเป็นนางเอก
เป็นนางเอกละอาย
นางเอกมันต้องเทียมเคียมเด้
โอเคโอเคเดี๋ยวอีพี่หนาไอชัยตัวเป็นนางเอกเดี๋ยวไอจะเขียนเรื่องให้สวยๆเลยอีพี่นี่ให้เอ่ยไม่เป็นสักก่อนเนาะละมาไก่เนาะโอเค
เออ
จ้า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 
ป่ะเอออีพี่หนาไอชัยเป็นนางเอกเรื่องนี้ไอคิดไว้แต่โดนแล้วฉากแรกนางเอกออกมา
เออ
รถต่ำรถต่ำเลยฉากแรก
ฉากแรกรถชนเลยติ
บ่ตายบ่ตาย
อ๋อบ่ทันได้ตายอีก
บ่ตายพิการ
เออเป็นไงต่อบัน
พิการมานี่รถ1669แล่นมาเอาเฝ้าฟังนะใหญ่เรื่องผิดประตูตกลุงรถ69พิการซ้ำซ้อนอีก
เออ
ยังบ่ตายบ่นี่
บอบัดนี้รถ 1669แล่นไปอีห้านี่กิ้งกลุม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 
ยังบ่
หมามามาหมามา
หมามา
หมามาคาบเกือบอีห้านี่หนีคาบสินอีห้านี่ไปตัวหนึง
เออ
อีนี่ก็ยืนหายอยู่หันไปใส่กับอะไรเพราะมันพิการซ้ำซ้อน
บ้านตายอีกที
บาดนี้รถ10 ล้อมาเอ๋เป็นผู้ขับรถ10 ล้อเนาะเอ๋ผู้ขับรถ10
แม่นบ่
ล้อมันขับรถซิ่ง
ให้เอเป็นคนขับรถ
พระเอกมาซอยบ่
เออนางเอกเจ้าอยู่ตลอดเลยบ่ได้ไปใส่โตเอกเลย
มา นี่พระเอกก็มาซอยบ่บัดนี้
เออพระเอกบ่ได้มาซอยขับรถ10
นั่น
ล้อสวยเปื้อนรถอีห้านี่กินพวดพวดปากตีขึ้นไปอีก
เอาบ่ยังบ่ตายบ่
บ่ตายง่าย
มายังหลอดอยู่
โอเคป่ะ
ยังหลอดกันเป็นโอเค แต่ได้เป็นนางเอก
จังไดก็ได้ให้กูได้เป็นนางเอก
เออ
น้องแหล
กูยอมเบิดติ
มา
น้องแหลอีพี่น่ะน้องแหลจะคอยเป็นนางเอกเนาะ
เออ
จ้า
อีพี่นี่ก็คงต้องเป็นพี่นั่นหรอน้องพี่เกินเนาะ
โอเค
ให้หนูเป็นนางเอกเนาะ
โอเค เนี่ย ไม่ มันคือจืดๆ
ยายไหมเจ้ายัดเงิน10,000ว่าติ
อืม
ไอ้เกินแล้วยัด30,000เอกก็ยังบ่ให้เป็นนางเอกอยู่ ทุกคนแย่งกันว่าสันตัวบทนางเอกนั่นจะมาเข้าหนึ่งเข้าเดียวสิมาเอาบ่ได้เด้
มันก็ลูกๆกันอยู่แหม
ใส่แหละรองเท้าไม่พัชรีไปใส่ล่ะ
<laughs>
เอา ไปเตรียมสุดนางเอกเอาสวยๆเด้อ
เออ
ไม่ใช่สุนางเอกหรอ
เอาสวยๆเด้อมือนี้เด้อนางเอกเด้อ
ที่หนาได้ไหมอีกบ่
คันเฮ็ดดี
บอพ่อน่ะเป็นรอบเดียวนี่ละพ่อออกมาออกมาเมื่อเอื่อยเมื่อเอื่อย
อ้าว
ไม่อย่างอะ
เมื่อหนูบอกว่าให้เมื่อ
เอา
เมื่อ
ไม่อย่างคือเมีย
เมื่อหนูบอกให้เมื่อ
พูดเด้อ
สุเคีย สุเคียกันดีเด้ออีพี่นี่ไผสิเป็นเอกไผสิเป็นโทนั่น
พากันไปเล่นอยู่หลังห้องน้ำบุ
ไปเลยติ
เออ
ระสู
เออเออเป็นอย่างคือเอาไม้หนีบัดเนี่ย ฮะ
อย่าฝ่าเนื้อแป๊บนึง
แม่นยัง
เอาอันมาแผ่ผับสดก่อน FC ถามหาหลาย
FC ถามหา
เอาขากล่องมาว่างไว้ก่อน
เออเออ
FC บ้านแหลนั่นบ่
เฮ็ดจะได้ก็ขายบัตรจะได้ก็ขายบัตรอีพี่หาให้แน่หนึ่งข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง
เพิ่นเรียกหลองหลายเนี่ยมันบ่ตรงงานไปไหน
เออเออ เพิ่นว่ามื้อนั้นอีห้านี่
กล่องบ่เทียงกล่องบ่เทียง
สวัสดี FC ค่ะ วันนี้สวัสดีทุกคนค่ะ แหล่มาแล้วแหล่มาแล้วไหลรัวๆไหลรัวๆจ้าอย่ากดมากค่ะมันค้างค่ะไม่ต้องค่ะอย่ากดค่ะพอแล้วค่ะโอเคโอเคแหล่มาแล้ววันนี้นะคะมีเรื่องนี้จะบอก CF กันก็กัน CF ไม่ได้ไม่ต้องเอ็มนะคะเราเริ่มกับไมกี้ลิงโอเคค่ะโอเคนะคะตั้งใจฟังตั้งใจฟังดีๆนะคะวันนี้อย่ากดรัวค่ะมันค้างอย่ากดขอร้องอย่ากดโอเคแล้วรู้แล้วว่าเข้ามาไม่ต้องเลย
สอนเดียวดิขายบัตรอีพี่หาพุ่นแม่
กักละโดนทำกับไม่ค้าง EP นี่มวนซันนี่ EP หน้ามวนก็เก่าอย่าลืมกดหมายเลขอย่างว่า
เออ
EP เราก็ไป
0 05 05
05บอก
05
EP 5ก็อย่าลืมกด05นะคะแล้วเราจะมีแอดมินตอบคุณตลอด24ชั่วโมงว่าแอดมินเรามันดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ
ไอ้
ฮะ
อีหานี่เว้าจบเลยไปแปลพี่น้องเพิ่นฟังแหน่ กูฟังอยู่นี่กูบ่ฮู้เรื่องเว้ย
พี่น้องครับตามนั้นแหละครับ อุ้ยอย่ามาเปลี่ยเถอะเว้ย กูงงแต่สวัสดีค่ะแล้ว
<laughs> กูอยากได้ไปดูดวงเบิ่งเอาอยู่
เอาบัดนี้พักช่วงนี้ดีไปสักก่อนพักช่วงเบ้าฟ้าปีนไปสักก่อนพี่น้องบัดนี้มาพบโชว์สวยๆของทีมงานเด้าฟ้าปีนครับผ่านพ้นไปนะครับพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันอันนี้แค่ความมนความซื่นช่วงแรกป้าบุรีสิบตีหายอีหลีดีสู
ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งแบบคุ้ม
เฮือนเฮาดอกเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ค่า มันยังเอกมานี่
แม่นหยังอีก
ไฟลืมเอาโทรศัพท์
โอ้ยอีงัว
รอรอรอ
เออ
รอให้รอรอ รอแซ่บแซ่บ
เฮ็ดแบบอันนั้นนิ้วจิ๋วบ้างล่ะ
ไม่รักไม่ต้องไม่แค่ไม่ต้องมาห่วงใยกัน นอน รอ
เออ มีการปรับระดับอีกปานหัวปากเขาอยู่ใส พอแล้ว มันจีแจ้งแล้วมีห้านี่แหละเดี๋ยวนี้
บ่เบิดง่ายเนาะอีนี่เนาะ
คนอย่างมือความเหรียญเด้อ
บ่เออแต่แนวเฮ็ด แน่ ไม่หยังล่ะบัดนี้
ทดสอบบอทดสอบไหม
อ๋อทดสอบ อันนี้
โอเคได้
เขาสิดีดพิณบ่นี่หรือเฮ็ดหยังนี่ เกี่ยวขึ้นสูงแท้
สร้างเขาอีเหลียมันสิไล่สดเอาพบพ่อกับโชว์ชุดต่อไปนะครับผมจากคู่จิ้นนะครับเดาฟ้าปีนกับน้อง
หลาย
โอ้ยน้องหลายจะได้จะดี
บ่ให้ได้เปิดตัวเตี่ย
น้องน้อยสักก่อนน้องน้อยสักก่อน
อ๋อน้องน้อยซะก่อนแม่นบ่
น้องน้อยสักก่อน
ก็ว่าคู่จิ้นเนาะเขาว่ามันน้องหลายแหล้ว